งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 38 เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยค่ายรถยนต์เกือบทุกค่ายในประเทศไทย ต่างก็นำรถในสังกัดที่คาดหวังในการทำตลาดมาจัดแสดงกันอย่างคึกคัก ตามแนวโน้มของตลาดที่มีแนวโน้มดีขึ้นในปี 2560 นี้ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าในปี 2559 ทิศทางการตลาดรถยนต์ในประเทศหดตัวได้ถึงราวร้อยละ 5.8 หรือคิดเป็นจำนวนยอดขายรถยนต์ประมาณ 753,000 คัน ท่ามกลางภาวะกดดันตลาด จากกำลังซื้อซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ การส่งออกที่ฟื้นช้า และหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงเป็นต้น แต่พอเข้าสู่ปี 2560 คาดว่าตลาดรถยนต์จะมีโอกาสฟื้นตัวมากขึ้นจากปัจจัยบวกหลายด้าน ทำให้ผู้บริโภคในกลุ่มรายได้ปานกลาง กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มธุรกิจมีกำลังซื้อมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้คาดว่าตลาดรถเพื่อการพาณิชย์จะขยายตัวร้อยละ 3-7 ดีกว่ารถยนต์นั่งที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2-6 ส่งผลให้ตลาดรวมรถยนต์ในประเทศปี 2560 มีโอกาสขยายตัวร้อยละ 2-6 คิดเป็นยอดขายรถยนต์ 770,000 ถึง 800,000 คัน นอกจากจัดแสดงรถตลาดที่มีราคาตั้งแต่ 300,000 บาทไปจนถึง 2 ล้านแล้ว ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ยังมีผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ระดับพรีเมียมในราคาที่ไม่ใช่ทุกคนจะหาซื้อมาครอบครองได้ ด้วยราคาตั้งแต่ 4 ล้านไปจนถึง 40 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นจากัว เรนโรเวอร์ มาเซราติ พอร์ช ไปจนถึงแลมโบกินีมาจัดแสดงด้วย และค่าย luxury car เหล่านี้ก็ไม่ได้มาจัดแสดงเฉยๆ แต่ยังตั้งเป้าที่จะขายรถยนต์ของตนเองในงานนี้ให้ได้ด้วย ทั้งนี้ปัจจัยลบทางเศรษฐกิจดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่กระทบลูกค้ารถยนต์กลุ่มนี้เท่าใดนัก
คือจริงๆผมเรียนว่าตลาดรถพรีเมียมหรือตลาดรถ Luxury นะครับหัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่ว่าเราสามารถตอบสนองความต้องการผู้บริโภคยังไงได้บ้าง นะฮะ จะเห็นว่าหลายๆที่เนี่ยในตัวของแบรนด์ Jaguar Land Rover เองหรือแบรนด์ Luxury โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีการทำ segmentation ที่เยอะขึ้น จะมีการทำโมเดลแต่ละโมเดลที่ ไม่ว่าจะเป็น crossover coupe sedan estate คือจะมีหลาย ๆ segment มีหลาย ๆ character ของรถเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคมากขึ้น นะครับในเชิงภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเนี่ย จริง ๆ เศรษฐกิจไทยหรืออุตสาหกรรมรถยนต์โดยรวมของปีนี้เนี่ยผมมองว่า มันยังมีโอกาสที่จะโตเยอะขึ้นมากนะครับ พอมาดู segment luxury แล้วเนี่ย segment luxury เป็น segment ที่ ต้องเรียนว่าถ้าเศรษฐกิจ ขยับขึ้นหรือขยับลงเนี่ย segment luxury อาจจะไม่ค่อยได้ผลกระทบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องของ feeling เป็นเรื่องของอารมณ์ และหลาย ๆ ทีก็เป็นเรื่องของ impulse นิดหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ที่ว่า เราจะสร้างความต้องการสร้างความสนใจเกี่ยวกับแบรนด์เราแล้วเข้าถึงผู้บริโภคยังไงมากกว่าครับ
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากราคาค่าตัวที่สูงของ Luxury Car กลยุทธ์ทางการตลาดหลายรูปแบบจึงต้องถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อดึงดูดใจลูกค้าให้ได้มากที่สุด และกลยุทธ์หนึ่งในนั้นก็คือทำอย่างไรให้ลูกค้าใช้เงินออกรถน้อยที่สุด แม้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะมีสภาพคล่องทางการเงินมากมายก็ตามที
อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ รถ Luxury โตขึ้นเยอะก็คือในเรื่องของเราใช้คำว่า cost of ownership คือ ค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของรถคันนั้นนะครับ สำหรับตัว Jaguar Land Rover เราเองเราก็ทำให้มันง่ายขึ้น นะครับตั้งแต่เรื่องของการเป็นเจ้าของเนี่ยเรามีแคมเปญที่เราเรียกว่า Pro Choice นะครับซึ่งก็เป็นแคมเปญลักษณะที่แทนที่จะเป็นผ่อน Hire Purchase ปกติเราก็จะ มีก้อนดาวน์ก้อนหนึ่ง 35% แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็นก้อนบอลลูนอีก 35% อยู่ตอนสุดท้าย เพราะฉะนั้นภาระผ่อนต่อเดือนเนี่ย ก็ต่ำลงเยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็มูลค่าเนี่ยประมาณต่ำกว่า 1% ของมูลค่ารถด้วยซ้ำ นะครับซึ่งหมายความว่าผู้บริโภคเนี่ยเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เราเจอเนี่ยนะครับระยะหลังๆเนี่ย ratio ของเดิมทีเนี่ยแบรนด์ Jaguar Land Rover เนี่ย ratio ลูกค้าซื้อเงินสดเยอะกว่าซื้อเงินผ่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2016 หรือปี 2017 เนี่ยลูกค้าซื้อเงินผ่อนเยอะกว่าเงินสด
แม้จะมีกลยุทธ์ต่างๆ ที่ดึงดูดใจลูกค้าให้ตัดสินใจเป็นเจ้าของ Luxury Car สักคันได้ง่ายขึ้นแล้ว แต่เนื่องจากรถยนต์กลุ่มนี้เป็นรถยนต์ที่ต้องนำเข้ามาแบบสำเร็จรูปทั้งคัน หรือ CBU จึงมีข้อเสียเปรียบทางด้านโครงสร้างภาษี ที่จะต้องถูกเก็บสูงกว่ารถประกอบในประเทศหรือ CKD ซึ่งรถประกอบในประเทศหลายแบรนด์ก็เป็นรถระดับพรีเมียมเหมือนกัน เช่น Mercedes-Benz หรือ BMW ทำให้ต่อสู้ด้านราคาไม่ได้ ทาง Luxury Car จึงต้องมีการคิดค้นกลยุทธ์อื่นขึ้นมารับมือ เพื่อหาที่ยืนให้กับรถยนต์ของตัวเองในตลาด
บทที่ 1 คือเราเรื่อง Product ก่อน Product เนี่ยเราก็ต้องศึกษา Product ที่เราจะนำเข้ามานะครับเราก็แน่นอนเราก็ต้องดูคู่แข่งว่า Product ที่คู่แข่งเอาเข้ามาแล้วมากกว่านั้นเนี่ยรายละเอียดในเรื่องของ spec ในเรื่องของ option ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยหรือที่เขาผลิตในประเทศเนี่ยเป็นยังไง เราในความฐานะที่ว่ายังไงในเชิงกลไกของราคาเรามีความเป็นไปได้ที่จะสูงกว่าอยู่แล้วเนี่ย ตัว Product เองมันก็ต้องตอบโจทย์ว่า ราคาสูงกว่าเพราะ มี option อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาที่จะได้สูงกว่านะครับอันนี้มุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้คือเรื่องของประสบการณ์ volume ในการขายรถของเราเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถที่ผลิตในประเทศเนี่ย volume เราน้อยกว่า แต่เราก็ใช้จุดนั้นเป็นข้อดีได้การที่เรา volume น้อยกว่าหรือฐานลูกค้าทั้งประเทศน้อยกว่าเนี่ย มันหมายความว่าเราสามารถดูแลผู้บริโภคได้ดีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นการบริการโดยรวมเนี่ยเราก็พยายามจะ customize ลูกค้าทุกคนเราก็พูดง่ายๆคือเราไม่คุยเป็นหุ่นยนต์เราคุยเป็นเรารู้จักลูกค้าทุกท่านเรารู้จักครอบครัว ในลูกค้าว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็พยายามจะ ผู้บริโภคแต่ละท่านก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปเราก็พยายามจะสนองความต้องการที่หลากหลายได้เราทำได้เพราะว่า ฐานเราไม่ได้เยอะมาก
การซื้อขายรถในปัจจุบันจึงไม่ใช่การขายเฉพาะตัวรถยนต์อีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับรถประเภท Luxury Car ซึ่งมีราคาค่าตัวสูงลิ่ว ทางค่ายรถยนต์จึงต้องมีบริการหลังการขายที่เป็นเลิศ และสร้างความประทับใจให้ลูกค้า อาจจะตั้งแต่เดินเข้ามาดูรถ ไปจนกระทั่งลูกค้าเปลี่ยนรถคันใหม่เลยก็ว่าได้